กรุงเทพมหานครครองแชมป์ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารมากที่สุด ร้อยละของประชากรอายุ หก ปีขึ้นไปที่ใช้คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์มือถือ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ กราฟเส้นสีเขียวแทนการใช้โทรศัพท์มือถือ กราฟเส้นสีชมพูแทนการใช้อินเทอร์เน็ต กราฟเส้นสีน้ำเงินแทนการใช้คอมพิวเตอร์ โดยเริ่มจากการใช้โทรศัพท์มือถือ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสอง ต่อมาการใช้อินเทอร์เน็ต ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้า และการใช้คอมพิวเตอร์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสอง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดแปด ร้อยละของประชากรอายุ หก ปีขึ้นไป ที่ใช้คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์มือถือ จำแนกตามภาค กราฟแท่งสีน้ำเงินแทนการใช้คอมพิวเตอร์ กราฟแท่งสีชมพูแทนการใช้อินเทอร์เน็ต กราฟแท่งสีเขียวแทนการใช้โทรศัพท์มือถือ โดยเริ่มจากทั่วประเทศ การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็น สามสิบจุดแปด การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้า การใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสอง ในกรุงเทพมหานคร การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสอง การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดห้า การใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้า ในภาคกลาง การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดหนึ่ง การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า การใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้า จุดหก ในภาคเหนือ การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่ การใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสอง การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดห้า การใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ ในภาคใต้ การใช้คอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า การใช้อินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสอง และการใช้โทรศัพท์มือถือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที่มา สำรวจการมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในครัวเรือน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อุตสาหกรรมเสี่ยงที่รับผลกระทบเพิ่มจากโควิด สิบเก้า อุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนการจ้างงานในประเทศไทย โดยโรงแรมอาหาร มีสัดส่วนในการจ้างงาน สามจุดหนึ่งห้า ล้านคน คิดเป็น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขายส่ง ขายปลีก สัดส่วนในการจ้างงาน หกจุดหกห้า ล้านคน คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ การผลิต สัดส่วนในการจ้างงาน หกจุดห้า ล้านคน คิดเป็น สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขนส่ง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคน คิดเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อื่น ๆ สัดส่วนในการจ้างงาน ห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านคน คิดเป็น สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การก่อสร้าง สัดส่วนในการจ้างงาน สองจุดห้า ล้านคน คิดเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรรม มีสัดส่วนในการจ้างงาน สิบจุดห้าหนึ่ง ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ การศึกษา สัดส่วนในการจ้างงาน หนึ่งจุดสามห้า ล้านคน คิดเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุขภาพ สัดส่วนในการจ้างงาน ศูนย์จุดหกห้า ล้านคน คิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวม สามสิบแปดจุดห้า ล้านคน